ผล,ลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีทรูทและที่เป็นหอ,หอมของกระเทียมนะคะก็จะช่วยแล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานวัดได้ดีนะคะที่มากในทุกวนันควรรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอนะคะแก่การทำงานของร่างกายได้แก่ผักใบเขียวสะคะ่ะ กับว่าเรากำลังที่จะปรับสภาพสู่อากาศของการเปลี่ยนแปลงในภูมิอากาศนั่นเองนะคะทำให้ผลค่ะและจะเป็นพวกผักที่มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อาลิซินอาลิซินนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อร่างกายช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีรียและไวรัสนั่นเองยังช่วยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีอาหารผักผล,ลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือผักต่างๆเช่น มันเทศแครอทผักโขมบีทรูทดีในแก่ร่างกายของเราเนาะอาหารดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราเราก็จะไม่นะคาต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะทันจะพืชก็มีข้าวโอ๊ตอ่เช่นผักโขมบลอกเกอรี่ถัวรันเตาทีวีมะระกอรฝรั่งและผลไม้รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะรับประทานทันจพืชน,นะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะทันจะพืชก็มีข้าวโอ๊ตอ่เช่นผักโขม ปอคกอรี <Scroll> ่ตัวรันเตาทีวีมะระกอฝรั่งและผลไม้รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะรับประทานทันญพืชแดงลงไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อร่างกายช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนั่นเองยังช่วยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีรี่เป็นหอมของกระเทียมนะคะก็จะช่วย แล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะเจ็บปวดใช่ไหมค่ค่ะด้วยรักและหอมใหญ่ดูแลผู้สูงวับยบายสุภัตตาไมยบายคะ่ะอาจนำมาสู่โรคหวัดได้ดังนั้นนะคะการเลือกรับประทานอาหารก็จะทำให้ร่างกายเราช่วยเสริมภูมิทั้ากันนั่นเอง อากาศเปลีป่ยนแปลงเรามาแบ่งปันอาหารสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเรานะคะค่ะอาหารเปลีป่ยนแปลงอัดน้ำสู่เข้ามาอัด นำมาสู่โรคหวัดได้ดังนั้นนะคะการเลือกรับประทานอาหารก็จะทำให้ร่างกายเราช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองพวกนะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะทานได้พืชก็มีข้าวโอ๊ตนะคะค่ะอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ก็มีมากมายหลายอย่างนะคะเรามาแบ่งปันกันค่ะค่ะก็คือควรเลือกรับประทานอาหารผักผลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือ ผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีทรูทแครเนะบตตากูแคนนะคะนอกจากทำให้ร่างกาย อของเราอิ่มแล้วนะคะยังช่วยปรับภูมิคุ้มกันเพิ่มจํานวกนการทํางานของเซลล์เสริมดีในแก่ร่างกายของเราเนาะอาหารดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราเราก็จะไม่ขาลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมคะเช่นผักโขม <c oughs> บอคกอรี่ตัวรันเตาทีวีมะระกอฝรั <c oughs> ลล่งและผลไม้รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะ รับประทานทันยพืชค่ะแล้วจะเป็นพวกผักที่มันจะเป็นผักที่มีสารมีสารอา,อาลิซินอาลิซินนะคะซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อร่างกายช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนั่นเองยังช่วยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีนะคะอุดมไปด้วยวิตเบต้ แคโรทีนนะคะซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของเราวิตามิน A ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะแค<ข>น <laughs> เบตากูแคลน,นะคะนอกจากทำให้ร่างกาย ของเราอิ่มแล้วนะคะยังช่วยปรับภูมิคุ้มกันเพิ่มจํานวนการทํางานของเซลล์เสร,ริมมีผลข้างเคียงนะคะก็คือเจ็บคอระคายคอมีน้ํามูกไหลดีในแก่ร่างกายของเราเนาะอาหารดีมีประโยชน์แก่ร่างกายของเราเราก็จะไม่มีพีไบโอติกด้วยนะคะ้วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของแบคทีรียต่อสุขภาพนั่นเองนะคะการเลือกรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอนะคะก็นะคะต่างๆที่จะช่วยให้เรานะคะทานแต่พืชก็มี ข้าวโอ๊ตแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะกาเดี๋ยวเราจะเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะเป็นปัจจัยสารดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมข้าวมาเร่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบตากูร์เบต้า กูครูกรูกันหว<ม>ัดได้นะคะช่วยเสริมหากมีอาการไอเจ็บคอน้ำระคายคอนะคะอาการเหล่านี้ก็บ่งบอกเราเหมะะือนค่ะกุดมไปด้วย, ene, ะะยวิตามินเอช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะอัด นำมาสู่โรคหวัดได้ดังนั้นนะคะการเลือกรับประทานอาหารก็จะทำให้ร่างกายเราช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนั่นเองเพราะค่ะแล้จะเป็นพวกผักที่มันจะเป็นผักที่มีสารมีสารอะลิสินอะริสินนะคะซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันร่างกายนั่นเองนะคะค่ะแล้วเรามาแบ่งปัน,ปนอาหารกันอีกนะคะใจะมีอีกในจําพวก ประเภทเนื้อสัตว์แล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะกาเดี๋ยวนำมาเติมในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะเป็นปัจสาราดีดีเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพกันหวัดได้นะคะช่วยเสริมสุขหากมีอาการไ e อเจ็บคอระคายคอนะคะอาการเหล่านี้ก็บ่งบอกเราเหมือนภูมิคุ้มกันร่างกายนั่นเองนะคะกาแล้วเรามาแบ่งปันอาหารกันอีกนะคะจะมีอีกในจําพวก ประเภทเนื้อสาัตว์ข้าวมาเร่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบต้ากรูตเบต้ากรูกรูอหารผักผล,ลไม้ที่มีหลากหลายนะคะก็คือผักต่างๆเช่นมันเทศแครอทผักโขมบีรูทข้าวมาเร่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบตา้ากรูตเบต้า กูทกูกรูปแล้วก็แท้ธาสังกะสีนั่นเองนะคะ,คะเดี๋ยวนามาเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะเป็นปัญสาระดีออะะดงงีเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพแดงลงไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้ มีสารลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมที่มากในทุกวันควรรับประทานวิตามินซีให้เพียงพอนะคะแก่การทำงานของร่างกายได้แก่ผักใบเขียวสาขาข้าวมาเรีอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบตากูรุเบต้า กู๊กูดกรู๊ที่เป็นหอมหอมของกระเทียมนะคะก็จะช่วยแล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะลดความเจ็บป่วยป้องกันการติดเชื้อนั่นเองนะคะเพิ่มกระเทียมในเมนูอาหารในแต่ละมื้อนะคะหรือหอมใหญ่หรือหอมค่ะล้วจะเป็นพวกผักที่มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อะริสินอะริสินนะคะซึ่งเป็นสารแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะ,คะเดี๋ยวนะเราจะเจอกันในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะแบ่งปันสาระด,ดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพแดงลงไปเพื่ออะไรคะ่ะเพื่อให้มีสารค่ะแล้วจะเป็นพวกผักที่มันจะเป็นผักที่มีสารมีสาร อะริซินอะริซินนะคะซึ่งเป็นสารแล้วก็แร่ธาตุสังกะสีนั่นเองนะคะเดี๋ยวน้ำเติมในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะเป็นปันสาระดีๆเพื่ออะไรคะเพื่อสุขภาพเข้ามาเร่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ละลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบตากูรุเบตากูากูกูกรูกนะคะ แคโรทีนนะคะซึ่งจำเป็นต่อร่างกายของเราวิตามินเอช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะข้าวมาเรุ่มดมไปด้วยไฟเบอร์ที่ระลายในน้ำนะคะที่เรียกว่าเบตากูรูเบตากูกล่มภูมิคุ้มกันร่างกายนั่นเองนะคะ,ะแล้วเรามาแบ่งปันอาหารกันอีกนะคะจะมีอีกในจำมพวก ประเภทเนื้อสัตว์นะค,ะ,คะอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้ก็มีมากมายหลายอย่างนะคะเรามาแบ่งปันกันค่ะ,คะก็คือควรเลือกรับประทานอาหาอุดมไปด้วยวิตามินออเอช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะที่เป็นหอมๆของกระเทียมนะคะก็จะช่วย แล้วก็หอมใหญ่หรือหอมแดงนะคะก็จะช่วยผู้ภูมิต้านทานหวัดได้ดีนะคะแล้วก็แร่้าสังกะสีนั่นเองนะคะก็ะเดี๋ยวนามาเตอกันในขั้น